วัดไผ่ล้อมเองเนี่ยร่วมกับทางโรงพยาบาลนครปฐม นะครับ เพราะว่าตอนช่วงเช้าๆเนี่ยจะมี
โควิดแบบเนี้ยเราไม่รู้ว่าผมว่านักข่าวทางเรื่องการรณรงค์ อ่า
ครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอนมัสการท่านเจ้าอาวาสก่อนนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับว่าวัดไผ่ล้อมเนี่ยเป็นวัดต้นแบบเลยครับ ในการที่ อนุโมทนาแก่ ประชาชนที่ป่วยเป็นโควิดจริงๆวัดไผ่ล้อมเนี่ยกับด้านสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือท่าน ด้านสาธารณสุขของเรามาหลายเรื่องนะครับในวัดนี้ก็มีคลินิกเบาหวานความดันของเครือข่ายโรงพยาบาลนครปฐมเนี่ยเปิดประจำอยู่ เป็นเวลาก็เป็นปีแล้วครับ เลยทำให้วัดกับสาธารณสุขเนี่ยได้ช่วยเหลือเรามาตลอดเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่ ประสบภัยเรื่องโควิด ทางวัดก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ ว่าถ้าเกิด จริงๆวัดมีโครงการฌาปนกิจฟรีสำหรับผู้ยากไร้อยู่แล้ว แล้วก็พอประสบโควิด -19 เกิดขึ้นทางวัดก็ ให้ความอนุเคราะห์ว่าถ้าเกิด ผู้ป่วยที่เสียชีวิตด้วยโควิด แล้วไม่สามารถหาที่ฌาปนกิจได้ก็ให้มาฌาปนกิจที่วัดไผ่ล้อมเพราะท่าน เจ้าอาวาสก็ มีความเชื่อเชิงวิทยาศาสตร์นะครับบอกว่าโควิดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโรคติดต่อที่ติดต่อกันระบบทางเดินหายใจโดยสารคัดหลั่งเช่นพวกเสมหะพวกน้ำลาย ซึ่งพอคนเสียชีวิตเสร็จปุ๊บ พวกเสมหะพวกน้ำลายพวกนี้มันก็หยุดนิ่งถ้าระบบจัดการศพ เรียบร้อยหมายถึงว่ามีการห่อศพได้เรียบร้อยระบบขนส่งศพได้มาตรฐานตัวศพเนี้ยก็ไม่ใช่พาหะนำโรค ซึ่งวัดไผ่ล้อมก็จะได้ดำเนินการเป็นต้นแบบครับ ให้ ทุกที่ในประเทศไทยได้เข้าใจว่าการจัดการศพเนี่ย ถ้าเรามีมาตรฐานเราก็ป้องกันการแพร่เชื้อโรคได้ ถามว่าคำว่ามาตรฐานนี่คืออะไรบ้างถ้าเราเห็นตรงหน้าวัดนะฮะก็จะเห็นระบบการคัดกรอง ของผู้เข้ามาร่วมพิธีกรรมในวัด ไม่ว่าจะเป็นงานศพงานบุญก็จะมีการคัดกรองอุณหภูมิ การให้แอลกอฮอล์เจลในการทำความสะอาดมือนะครับ แล้วก็ถ้าเรามองเก้าอี้ด้านข้างๆเนี่ยเราก็จะเห็นเลยครับว่า ระยะห่างของเก้าอี้เนี่ยก็จะได้ตามมาตรฐานของ Social Distancing ก็คือจะไม่ทำให้แออัดถึงกับมีการแพร่เชื้อเพราะฉะนั้นคือญาติโยมที่เข้ามา ร่วมพิธีกรรมเนี่ยก็สบายใจได้เลยว่า ระบบพวกนี้เป็นมาตรฐาน แล้วเท่าที่ทราบมาคือหลังจากทำการปลงศพเสร็จปุ๊บ ก็จะมีการทำความสะอาด ทั้งตัวเมรุนะครับ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อตามมาตรฐานแล้วก็รถขนส่งศพก็จะทำความสะอาดตามมาตรฐานด้วยซึ่งเหล่านี้ครับจะเป็นการบ่งได้ว่าระบบงานฌาปนกิจเนี่ยเป็นการฌาปนกิจที่ได้ตามมาตรฐานของสาธารณสุข ก็ขอให้ทุกท่าน ไว้วางใจแล้วก็สบายใจได้ครับ
ครับมีคำแนะนำสำหรับญาติโยมหรือว่าญาติสนิทของผู้ที่ตายไหมครับว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรมาได้ไหมหรือมาแล้วต้องทำยังไงบ้างครับ
คือสามารถมาร่วมงานได้ครับแต่ว่ามาเนี่ยเราก็ต้องมา ภายใต้กติกาของการร่วมงานในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด ก็คือพอท่านเข้ามาตรงประตูวัดท่านก็ได้มีการคัดกรอง แล้วก็ให้การทำความสะอาด มือด้วยแอลกอฮอล์เจล การเข้ามาในเวลามานั่งท่านก็มานั่งตามสถานที่เราจัดให้ซึ่งเราจัดระยะห่างให้เหมาะสมตาม ระยะของการป้องกันการแพร่เชื้อ แล้วเดี๋ยวเวลาพิธีกรรมทางศาสนาเชิญท่านขึ้นไปบน ช่วงเมรุตอนก่อนเผาเราก็จะมีอยู่ว่าเราอาจจะไม่เปิด ตัว ผู้วายชนให้ท่านได้ชมเหมือนกรณีที่เป็นกรณีทั่วไปตรงนี้ถ้าเกิดเราทำตามขั้นตอนครบ เราก็ การันตีครับว่า ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อได้นะครับต้องยืนยันก่อนนะว่าผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยไม่ใช่พาหะนะครับแต่ว่าไอสารคัดหลั่งต่างๆที่มีตัวไวรัสอยู่อันนั้นคือ ตัวที่จะเป็นพาหะถ้าเราป้องกันสารคัดหลั่งพวกนั้นได้เราก็ป้องกันการแพร่เชื้อได้ นะครับ
ครับและอย่างเถ้าอัฐิเนี่ยสามารถที่จะเก็บไว้ได้ไหมครับหรือว่าต้องเผาทำลายทั้งหมดเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยอุณหภูมิของเตาเผามาตรฐานของ วัดต่างๆในประเทศไทยครับ เราก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเชื้อโรคพวกนี้อุณหภูมิแค่65องศา65องศานะครับ ประมาณไม่กี่นาทีเชื้อโรคก็ตายตัวไวรัสก็ตายหมดแล้ว เพราะงั้นอุณหภูมิที่ เราสามารถสลายร่างของมนุษย์ได้ อุณหภูมินี้สูงมากเกิน100องศาแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือเนี่ยถือว่าไวรัสเนี่ยหมดแล้ว แต่ถามว่าการเก็บไว้อันนี้ก็คือแล้วแต่เขาเรียกหลักทางศาสนาละกันแต่ในทางสาธารณสุขเราถือว่าอุณหภูมิที่สูงขนาดนั้นเนี่ยฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ หรือเสียใจต้องไปกอดเพราะว่าคนที่เขาเสียด้วยโควิดเนี่ยส่วนใหญ่เสียปุบปับไม่ใช่เคสติดเตียงอะครับคือมาแล้วอาจจะ
ก็ขอเจริญพรนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับขั้นตอนในการที่ เมื่อศพทั้งจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อมาแล้วแต่โดยเฉพาะผู้ที่ติดเชื้อมาเนี่ย วัดได้ปรึกษากับทางสาธารณสุขจังหวัดก่อนแล้วในการที่จะ มีขั้นตอนการทำยังไง แล้วก็สรุปแล้วไม่ได้มีอะไรมากมายเขาส่วนใหญ่ศพต่างๆนานาเนี่ยเขาใส่มาเนี่ย3 ชั้นซึ่งฆ่าเชื้ออะไรอยู่ในนั้นหมดแล้วพร้อมกับใส่ไปในโรงอยู่แล้ว แล้วสาธารณสุขเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับแค่ ใส่ถุงมือปิดปากปิดจมูกเนี่ยเท่านั้นพอแล้วครับ ส่วนผู้ที่ใส่ชุด PPE เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล ที่เขาจะทำการ บรรจุหีบศพเท่านั้นเองแต่เรานี่คือปลายทางแล้วก็แค่มาถึงก็ ยก เข้าสู่ไปในช่อง ปล่อง การเผาศพนั่นเองแล้วโดยเฉพาะ ขั้นตอนแรกเนี่ยสำคัญก็คือการทำความสะอาดได้โดยการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ ทั้งนอกทั้งในตัวเมนอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้ว นะครับน้ำยาฆ่าเชื้อนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะฉีดพ่นก่อนที่จะมีการฌาปนกิจศพนั่นเองฮะ แล้วก็พอหลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาก็ นำศพ เข้ามาอยู่ในบริเวณปล่องเผา แล้วก็ ญาติพี่น้องที่มาก็นั่งห่างๆกันแล้วก็ทำพิธี อาราธนาศีลแล้วก็ ทอดผ้าบังสุกุล พิจารณาผ้าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ทำพิธีฌาปนกิจ เป็นจบพิธีการพิธีทางศาสนานั่นเอง
เห็นบอกเคสที่มาวันนี้เป็นเคสแรกของโควิดที่มีการเผาที่จังหวัดนครปฐมแต่ไม่ใช่คนตายที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับก็สาเหตุที่ก็ได้สื่อมวลชนเขาได้ทราบข่าวว่าวัดไผ่ล้อมเนี่ยยินดีรับในการที่ทำพิธีฌาปนกิจ แล้วก็เป็นความประสงค์ของญาติพี่น้องที่อยากจะมาทำพิธีฌาปนกิจที่ วัดไผ่ล้อมแห่งนี้นั่นเองแล้วก็เราก็บริการทุกสิ่งทุกอย่างและศพที่มาเนี่ย เขาไม่ได้ศพเป็นศพที่ยากไร้นะครับ เขาบอกเลยเขาต้องการช่วยแต่เห็นว่าทางวัดเนี่ยเขาวัดไผ่ล้อมเนี่ย ได้ทำการฌาปนกิจศพเหล่านี้แล้วโดยเฉพาะไม่ใช่ศพเฉพาะโควิดนะครับ ก่อนหน้านั้นสมัยก่อนเริ่มแรกเลยตั้งแต่ HIV หรือเอดส์นะฮะ วัณโรคอะไรวัดไผ่ล้อมนี่ก็ทำพิธีฌาปนกิจมาโดยตลอดแล้วก็คิดว่าอยากจะให้รณรงค์ว่า ทุกวัดนะครับ ทำตามขั้นตอนโดยเฉพาะการปรึกษาสาธารณสุขจังหวัดจะได้ผลอย่างดีที่สุดนั่นเองฮะ
ให้หลวงพี่ฝากอีกทีหนึ่งถึงวัดอื่นๆที่กำลังอยากจะเปิดรับเหมือนกันเนี่ยเขาต้องไปทำอะไรยังไงบ้าง
ครับก็ขอฝาก วัดต่างๆนานานะครับคือการทำพิธีฌาปนกิจศพเผาศพเนี่ยมันไม่ได้มีความน่ากลัวทั้งสิ้นนะครับ อันดับแรกเลยครับกันไว้ดีกว่าแก้ก็โดยการที่ไปปรึกษากับสาธารณสุขตามจังหวัดตั้งแต่จังหวัดสาธารณสุขอำเภอ สาธารณสุขจังหวัด ปรึกษาแล้วเนี่ยเขาจะให้คำปรึกษาอย่างเนี้ย สาธารณสุขจังหวัดก็จะลงมาดูแล้วก็จะเป็นพี่เลี้ยงตามวัดวาอารามต่างๆนั่นเองเพราะนั้นท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะเกิดติดเชื้ออะไรต่างๆนานาเพราะนั้นถ้าเราอยู่ในหลักของศีลธรรมอยู่ในหลักธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายสิ่งที่สำคัญเรามีสิ่งที่จะช่วยเหลืออะไรได้สมควรที่จะช่วยเหลือสืบต่อไปนั่นเองฮะ
หลวงพี่ครับกรณีที่มีการดำเนินการเรื่องนี้นะครับ ทั้งเผาฟรีไม่ฟรีเนี่ย ได้รับการสนับสนุนและบูรณาการร่วมกันการสนับสนุนจากส่วนไหนมาบ้างหรือเปล่า
ส่วนใหญ่แล้วอาตมาไม่เคยไปเรี่ยไรบอกบุญ เกี่ยวกับกองทุนสวดเผาฟรีทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความจิตศรัทธาไม่ต้องอะไรมากครับอย่างที่หน้ากากที่ใส่เนี่ยมันก็ลงไปสู่ ปัจจัยรายได้ก็ลงไปสู่กองทุนหลวงพ่อพูนในการทำประโยชน์กับสังคมไม่เคยไปเรี่ยไรบอกบุญใครนั่นเองแล้วก็ วัดไผ่ล้อมเปิด 100% นะครับ สวดเผาฟรี 100% ไม่มีข้อยกเว้นอะไรทั้งสิ้นที่จะมีการขอในการรับปัจจัยต่างๆนานานั่นเอง
คล้ายคือเมตตาของสงฆ์นะครับ ในกรณีนี้มันก็มีบางวัดที่ยังไม่กล้ารับ แต่เมตตาของหลวงพี่ว่ามองว่ากรณีนี้ถ้าเกิดเป็น โควิดเนี่ย ถ้าจะไม่รับแต่ทำไมหลวงพี่ถึงบอกว่าควรจะรับทั่วประเทศ
ก็อาตมา ศึกษาดูแล้ว ความกลัวมันทำให้จิตเราตกไปประมาณ บอกไว้เลย 90% ตกแต่ถ้าเราไม่กลัวกับมันยอมรับตามรอยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย รับรองได้ว่าโยมก็จะต้องมาทำพระวัดอื่นๆก็จะต้องทำอย่าไปรังเกียจนั่นเองเพราะนั้นสิ่งที่เราอาตมายึดมั่นถือมั่นกับ หลักธรรมคำสั่งสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่า ทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายไม่มีใครพ้นเพราะนั้นเราต้องช่วยเหลือกันนั่นเอง
ครับหลวงพี่ครับแล้วในส่วนของน้ำยาไอ้ที่ฆ่าเชื้อเนี่ย เป็นน้ำยาอะไรได้ยังไงครับ
บอกไว้แล้วครับกองทุนหลวงพ่อพูนไม่เคยไปเรี่ยไรบอกบุญใครมีแต่ ใครศรัทธาด้านใดก็เอามาอย่างเช่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดนะฮะ ก็ได้รับจากท่านนายกเทศมนตรีเทศบาล เมืองไร่ขิงฮะ ท่านจำหลัดนะฮะท่านมาถวายมามอบเองไม่ได้ไปบอกบุญหรือขอใครมาใครนำมาถวายก็ เรามาใช้ตามที่ท่านถวายถ้าไม่ถวายอาตมาก็ไปซื้อเองตลอดโดยใช้กองทุนหลวงพ่อพูนเป็นการขับเคลื่อนนั่นเองครับ
ทราบได้ไงที่วัดไผ่ล้อมรับเผา
เอ่อผ่านทางโรงพยาบาลครับ
ครับ
โรงพยาบาลเป็นคนประสานงานให้ ก็คือตอนพอคุณพ่อเสียก็คือ ก็ต้องหา <chuckles> วัดเพื่อที่จะ ฌาปนกิจท่านนะเนาะ
ครับ
แล้วก็ทางแฟนก็ติดต่อกับทางโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็พอดีมีคนรู้จักอยู่ข้างในเขาก็แนะนำมีอยู่สองที่
ครับ
แต่ก็คือก็สรุปกันได้ว่าที่นี่ครับ
ตอนแรกรู้สึกกังวลไหมครับพี่ว่าเราจะนำคุณพ่อไปทำฌาปนกิจที่
ก็ตอนแรกยังไม่ได้คิดถึงว่าจะยังไงอะครับแต่ว่ารู้ว่ามันมีปัญหาแน่นอนเพราะวัดส่วนใหญ่ไม่ค่อยรับ
อืม
ก็แต่ก็คือยังไม่รู้ว่ายังไงพอดีว่าโรงพยาบาลเขามีข้อมูลอยู่แล้วว่ามีวัดไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ใกล้ๆก็คือก็มีที่ใกล้ผมสุดเนี่ยก็คือที่นี่
ครับให้ขออนุญาตให้เล่าถึงคุณพ่อนิดนึงว่าคุณพ่อไปติดเชื้อจากที่ไหนยังไง
ครับ อ๋อ คุณพ่อเป็นคนขับแท็กซี่อะครับ
อืม
ก็เราก็ไม่ทราบว่า ท่านไปติดมาจากไหนก็คือก็ พอท่านเป็นก็คือก็เอามาติดที่บ้านเป็นกันหมดบ้านเลย
อืมเอาแล้วอย่าง
เป็นกันทั้งครอบครัวเลยตอนนี้หายกันหมดแล้ว
ตัวพี่เอง อืม
ก็คือมีคุณพ่อที่สุดท้าย แล้วก็เสีย
ครับตอนนั้นคือรักษาอยู่นานไหมครับ
ครับ เกือบเดือนครับเพราะว่าคุณพ่อเป็นหนักสุด
เกือบเดือน
เหมือนแบบพอมีอาการครับพอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บก็เข้า ICU เลย เข้า ICU ตั้งแต่แรกเลย
ครับ
ก็อยู่ ICU มา ร่วมเดือน
ครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นคุณพ่อนี่คือนานยังครับ
ก็คง ก็เมื่อท่านเสียเมื่อวานครับก็คือทางโรงพยาบาลโทรมาให้แฟนกับ คุณแม่ไปดูพอดีผมเพิ่งออกเหมือนกันเพิ่งออกเมื่อวันเสาร์
ครับ
ก็เลยยังไม่ได้ไปเมื่อวาน ก็ ให้แฟน ไปดูเพราะว่า เหมือนชีพจรท่าน
ครับ
ต่ำละ
อืม
เขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะ ละก็เหมือนให้ไปดูใจแต่ว่า ก็ไปไม่ทันก็เสียก่อน
อืมคือแปลว่าเราออกจากโรงพยาบาลมาก่อน
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วเห็นเขาบอกว่าโรคนี้เนี่ยพอเวลาคนมีคนเสียชีวิตเนี่ยคือแม้เปิดโลงครั้งสุดท้ายเราก็ไม่ได้เห็น
ใช่ไม่ได้เห็นหน้าครับ
อืมเรา
เพราะว่าอย่างที่เขา ขนส่งมาเนี่ยก็พัน พลาสติกมาไม่เห็นหน้า ไม่มีโอกาสเห็นหน้าเหมือนแบบเหมือนฌาปนกิจทั่วไปที่แบบ เราได้มีโอกาสเปิดฝาโลงส่ง แต่อันนี้ไม่มีโอกาสเห็นเลย ครับแต่เท่าที่ทราบผมว่าก็คือก็จะ มีระยะห่างนะครับมันจะไม่ได้เหมือนทั่วไป
ครับมีอะไรอยากจะฝากถึงครอบครัวอื่นๆไหมครับที่อาจจะตกอยู่ในสภาวะเดียวกับเรา
เพราะว่ามัน ก็ช่วงนี้ก็ ต้องระวัง <chuckles> รักษาสุขภาพ ระวังเพราะว่ามันโดยเฉพาะคนสูงอายุ เพราะว่าถ้าเป็นแล้วมันเร็วมาก อย่างคุณพ่อผมก็เป็นแล้วก็เร็วเลย เย็น
แล้วนี่ตอนนี้ความรู้สึกของคนในครอบครัวเกี่ยวกับโรคนี้ที่เรามาประสบกับครอบครัวนี้ความรู้สึกของคนในครอบครัวกำลังใจ
ก็หนักอะครับเพราะว่าเป็นกันทั้งครอบครัวเลย แล้วก็คุณพ่อก็เป็นหนักสุดผมก็เป็นรองลงมาแต่ว่าผมก็ หาย
นอนรักษาที่ไหน
ที่ รามาที่จักรีเหมือนกัน
ตอนที่รักษานี่เป็นไงบ้างความรู้สึกความทรมานความทุกข์ใจทั้งทางจิตและทางกายเป็นไง
ก็ ก็ช่วง ช่วงประมาณ2 อาทิตย์ ที่ก็ คือตอนแรกเราไปรักษาด้วยกันทั้งครอบครัวครับ แล้วทีนี้ก็ ในครอบครัวผมอะก็มี5 คนที่ไปทีหลังคุณพ่อ ก็คือผมก็เหมือนจะเป็นหนักสุด ก็เลยพอถึงสักเกือบ2 อาทิตย์ก็คือผมก็แยกตัวออกมาเขาก็แยกผมออกไปรักษา เพราะว่าผมเหมือนจะลงปอดแล้ว ก็ ไปรักษา ครับก็แยกไปอันนั้นก็คือหนักละ ผมก็หนักเหมือนกันผมก็ช่วงนั้นก็คือเหมือนเข้า ICU เหมือนกัน เข้า ICU แล้วก็ ผ่านมาสัก3-4 วันก็เริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้นดีขึ้นก็อยู่ ICU ประมาณ ผมก็จำวันที่ไม่ค่อยได้เพราะว่า <laughs> อยู่ตรงนั้น มันไม่รู้วันรู้คืนเนาะก็ประมาณสักเกือบ รวมระยะเวลาแล้วประมาณ25 วันนะครับทั้งหมด
ตอนที่นอน ICU อยู่นี่เรานึก
ที่ผม
ว่าเราจะถึงขั้นไหนอะพี่
ตอนนั้น มันก็เบลอๆมันมึนไปหมดอะครับแต่ก็มีแวบนะครับว่า หนักครับมันค่อนข้างหนักแต่ก็ พอดีผมก็โชคดีได้ เหมือนมี ลูกสาววาดรูป <laughs> วาดรูปตัวผมเนี่ย แล้วก็เอามาติดไว้ตรงฝาผนังตรงห้อง ICU พยาบาลเข้ามาติดให้ ก็ประมาณวันที่3เนี่ยผมเหมือนแบบได้สติแล้วก็มาเห็นรูป ก็แบบเหมือนแบบตื่นเลย <laughs> เหมือนแบบตื่นเลยตื่นเลยแล้วก็แบบ พยาบาลก็พอเห็นตื่นปุ๊บก็พยาบาลก็ถามว่าจำได้ไหมจำได้ไหม ว่าใครวาดให้อะไรเงี้ย ก็มันก็เหมือนมีสติกลับมาครับ ก็มันก็ หลายๆอย่าง
แล้วตอนนี้กระดูกคุณพ่อถ้าฌาปนกิจเสร็จแล้วเก็บไหมครับ
อะไรนะครับ
กระดูกที่ฌาปนกิจเสร็จแล้วจะเก็บไหม
อันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยครับในครอบครัวเพราะว่าก็เพิ่งเสียเมื่อวานแล้วก็ รีบก็ทุกอย่างก็รีบรีบร้อนหมดเพราะว่าเรา ก็รู้ข้อจำกัดของการฌาปนกิจศพที่เป็นประเภทนี้ ครับ
ทีนี้อีกกรณีก็คือถ้าตอนนี้เราก็พยายามได้ข้อมูลมาว่าวัดไผ่ล้อมวัดที่รับที่เราตอนนี้เหมือนก็ถ้าเกิดหาทางอื่นตันไปหมดวัดที่มันหาไม่ได้แต่วัดไผ่ล้อมมีทางออกนี่มันสร้างกำลังใจหรือว่าเป็นทางออกให้เราได้ยังไงที่ตอนนี้
ก็มันก็เป็นกำลังใจครับก็คือเราอย่างน้อยเฮ้ยมันก็ไม่ได้ไกลมากมันแค่ประมาณ50โลอะไรเงี้ย ก็ยังพอเดินทางได้อย่างเงี้ยอย่างผมนี่ก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ก็ยังเหนื่อยๆอยู่แต่ก็คือแบบเราก็พอมาได้
ผลที่ทราบว่าเป็นลบไม่ติดเชื้อไม่มีเชื้ออยู่ในตัวเมื่อไหร่ครับกี่วัน
ของผมใช่ไหมครับวันเสาร์ครับเมื่อวันเสาร์
ครับ ผ่านมาหนึ่ง ตรวจกี่ครั้งครับ
สองรอบมั้งครับหมอตรวจให้สองรอบก็ยืนยันวันเสาร์แล้วก็น่าจะวันศุกร์มั้งครับแล้ววันเสาร์ว่าผมออก คุณหมอก็ แยกออกจากเอาออกมาจาก ICU ถอดท่อถอดอะไรเรียบร้อย ก็ดูเรื่องว่า จะออกจากโรงพยาบาลได้หรือยังเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับปอดนะก็คือเขาก็ต้องดูกำลังเราดูอะไรเรา แล้วก็ ให้ทีมหมอกายภาพเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับอะไรมา ให้ความรู้ก่อนที่เราจะออกมา ให้เรากลับมาทำกายภาพที่บ้านต่อได้อะไร
ครับผม ขอบคุณครับ
ปฏิบัติตามที่คุณหมอบอกในเรื่องของการกักตัวในเรื่องของการ มีระยะห่างทางสังคมมันก็ถ้าเป็นอย่างไวๆอย่าง
ครูปลัดสิทธิวัฒน์ หลวงพี่น้ำฝน เจ้าวาดวัดไผ่7895656ท่านจำไว้นะฮะ โทรศัพท์ของหลวงพ่อก็คือประธานในพิธี เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม มา ศพตามวิถีทางของดวงวิญญาณที่จะรับรู้ได้ ขออนุญาต ยกศพลงมานะครับเพื่อประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนา ตามพิธีธรรมพิธีกรรม ที่จะมีขึ้น นะโดยยกศพขึ้นตั้งบนจิตกาธาน นะครับเพื่อทั้งโอกาสนี้เราไม่ต้องการมี แต่มันเกิดขึ้นแล้วจะเกิดขึ้นด้วยเหตุประการใดที่บังเกิดขึ้น หรือ ตาม ที่จะเกิดขึ้นได้ ก็เกิดขึ้นแล้วแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วอารามต่างๆอาจจะ ทำตามขอร้องของประชาชน ว่าไม่ได้นะ โรคนี้จะปฏิเสธไม่ได้ นะครับดังที่ข่าวทั้งหลายที่ท่านเห็นทางโซเชียลหรือใดๆทั้งหลาย สภาวะร่างกายของคนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา มีกรรมเป็นที่กำหนดมีกรรมเป็นที่การเจ้าวาดวัดไผ่ล้อม พระครูสมุพงษ์ดนัยสุวจรทัศน์ทาง สาวที่สี่อมรินทร์ นะครับเกี่ยวข้องกับทำการใดๆก็แล้วแต่ จะอยู่ที่ตลาดหรือจะซื้อของใดๆก็ให้ห่างกันระยะ1 เมตรนะนครปฐม2นะฮะ นะมี ทุกสิ่งทุกอย่าง ทันสมัยแบบโรงพยาบาลนครปฐมห่างกันอย่างน้อย1 เมตร เดินไป ให้ห่างกัน1 เมตรนะถึงตรงโรงพยาบาลโรงพยาบาลจะอยู่ด้านชาติของเราอีกทางหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นตำบลหนึ่ง มีหมู่บ้านกี่บ้านก็ตาม บ้านหรือ148ครอบครัว ก็จะแจก ก่อนที่จะมีพิธีพระสงฆ์ท่านก็จะเมตตาสวด ทางนี้
มุสาวาทาเวรมณี
ท่านทั้งหลาย ได้รับศีล มีกายวาจา
ปานัง โหติโส มนาสัสหคตายา วโรปะกันตัวยังเกติโลกังอติตัง โหอตังโหตังอหิเตนะ
คณะเจ้าภาพ กราบพระ ยิ่ง ลำดับต่อไป จากนั้น คุณรุ่งการเจิมขุนทศจะเมตตาเป็นประธานในฝ่ายคฤหัสถ์ ประชุมเพลิงเป็นท่านแรก พระเดชพระคุณดร.พระครูปลัดธิติวัฒน์เจ้าวาดวัดไผ่ล้อมได้เป็นประธานในการประชุมเพลิงในฝ่ายบรรพชิตเป็นรูปแรก เชิญฮะเชิญครับเว้นระยะห่าง1 เมตร ลงไปเลยฮะล้างมือด้วยครับ ล้างมือด้วยครับล้างมือด้วยครับ หลวงพ่อให้ห่างกัน1 เมตรครับห่างกัน1 เมตร ให้ห่างมือกับเจลเท่านั้น ล้างมือทั้งขึ้นทั้งลง ขึ้นทางเดียวกันลงขึ้นหนทางแห่งความตาย
สุภมาวาเยนาวาป
นะความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายแต่เราไม่ประมาทเราไม่ตาย
เนตังวายันตัวเน วาสันติ